สวัสดีค่ะ ทำเองกินเองก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่มิ้วมีสูตรคุกกี้ข้าวโอ๊ตสำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีมาฝากค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆ ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะ ที่สำคัญไม่ใช้แป้งสาลี ไม่ใช้เนย ไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ เนื้อคุกกี้อ่อนนุ่มแล้วก็หอมน้ำผึ้งหวานพอดี อร่อยนะ ใครที่คอมเมนต์ขอมาหรือว่าใครชอบเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ นำข้าวโอ๊ตไปปั่นในเครื่องปั่นให้ละเอียดหรือว่าจะหยาบกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปั่นหรือว่าบดให้ละเอียดเหมือนกันนะคะ สองส่วนนี้เราจะใช้แทนแป้งสาลีนะ ตามด้วยผงฟู เกลือป่น แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ พอส่วนผสมของแห้งเข้ากันแล้วก็พักเอาไว้ จากนั้นมาเตรียมส่วนผสมเปียกนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งแม่มิ้วใช้แทนน้ำตาลทรายนะ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง ใช้เบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สองก็ได้ค่ะ แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะ ตามด้วยน้ำมันพืชแม่มิ้วใช้น้ำมันรำข้าว แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็นำมาเทใส่ส่วนผสมของแห้งได้เลย แล้วก็ใช้ไม้พายคนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ คนจนเข้ากันได้ประมาณแบบนี้นะ จากนั้นแม่มิ้วจะใส่งาขี้ม่อนแล้วก็ช็อกโกแลตชิพตามลงไป สามารถที่จะใส่ธัญพืชอื่นๆเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็จากนั้นเราจะปิดฝาหรือว่าแรปพลาสติกนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณที่ ยี่สิบ นาทีให้เนื้อแป้งหรือว่าเนื้อขนมเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ในระหว่างที่พักเนื้อขนมในตู้เย็นให้ไปวอร์มเตาอบได้เลยนะคะ หลังจากที่เราพักเนื้อขนมผ่านไป ยี่สิบ นาทีในตู้เย็นนะคะ จะเห็นว่าเนื้อขนมของเขาจะแห้งขึ้นหรือว่าหนืดขึ้นแบบนี้นะ จากเมื่อกี้ที่จะเหลวนิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้ให้นำช้อนชาหรือว่าช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แม่มิ้วจะใช้ช้อนโต๊ะเอานะ ขนาดไซส์ของคุกกี้ก็ปรับได้ตามชอบเลย ใครชอบไซส์ใหญ่ไซส์มินิก็ทำได้ตามชอบนะคะ เนื้อคุกกี้ก็จะติดช้อนนิดนึงนะคะ ค่อยๆเกลี่ยลงไป ในถาดให้รองกระดาษไขแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ใช้ช้อนจุ่มน้ำค่อยๆจัดทรงตัวคุกกี้ให้สวยงามค่ะ แม่มิ้วจะตกแต่งหน้าคุกกี้ด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ สามารถที่จะใส่ธัญพืชอื่นๆ หรือว่าแต่งหน้าได้ตามชอบเลยนะ เรียบร้อยก็นำไปอบได้เลย ให้วอร์มเตาอบก่อน สิบถึงสิบห้า นาที ไฟบนล่าง เปิดพัดลม วางถาดกลาง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณที่ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ เตาอบแต่ละบ้านต่างกัน เพราะฉะนั้นให้คอยสังเกตสีของคุกกี้ด้วยนะคะ อันนี้แม่มิวก็อบที่ สิบห้า นาทีนะ ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆแบบนี้ เนื้อจะค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นพักทิ้งไว้สักครู่ แล้วก็ค่อยนำออกมาพักทิ้งไว้บนตะแกรงแบบนี้ค่ะ รอให้เขาอุ่นๆ แล้วก็ค่อยเก็บใส่ภาชนะนะคะ คุกกี้ข้าวโอ๊ตสูตรสำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีก็เสร็จเรียบร้อยนี่นะ เนื้อข้างล่างก็สีกำลังสวยนะคะ ดูเนื้อข้างใน นี่นะคะ เนื้อคุกกี้ที่ได้แม่มิวต้องบอกก่อนนะว่าเนื้ออ่อนนุ่มนะคะ เป็นซอฟต์คุกกี้ เนื้อจะไม่กรอบด้วนนะคะ สูตรนี้จะหวานพอดีนะ หวานจากน้ำผึ้งจะหอมกลิ่นน้ำผึ้งมากๆเลย อร่อยนะคะ แม่มิวก็ชวนให้ลองทำกินกันดูนะคะ ใครที่คอมเมนต์ขอมาหรือว่าใครที่กำลังมองหาเมนูคุกกี้เพื่อสุขภาพนะ ก็ลองทำสูตรนี้กินดูเผื่อชอบทำได้แบบไหน มาเม้นบอกกันนะคะ แม่มิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ